ไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวผมขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาขึ้นทันอยู่
ไม่
เชี่ยเมาส์ล็อก ทันอยู่ทันอยู่ มันดันเร็วนะระวังนะระวังขวาหลุดขวาระวังหลุด
First blood.
สวยสวย
รอเอ้ยมันไปช้าแล้ว
อะไร
เอา วิ่งออกไม่ได้ สองตัวตรงนู้น เออ มันไม่เห็นมันจะวิ่งขึ้นข้างบนมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยมึงถึกจังอ่ะ
ไปอีกแล้วเกียร์กอนจีไปอะ
Ace.
เออ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราต้องชนะแรงแกนดิวะแรงแกนมันบังอาจมาซ้ำศพทีมเราสวยสวย สวยเกมเดียวหรือเปล่าไม่รู้ ล่วงหนึ่ง
มาแล้ว
First blood.
เฮ้ยทำไมโดนอ่ะ
เอ้า ระเบิดหายไปไหน เอ้าล้ม
Double
หมด
เอ้า
kill.
หมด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 
หายไปแล้ว แสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่เลย จริงด้วย
ไอ้วัวขาววัวขาว จะตายแล้ว ไอ้ตัวหน้าหมดแล้วเอ้าไม่ได้อีกเหรอ
First blood.
ถามจริง เออโอ้โหเราเสียคนฟรีไปหนึ่งคนเลย
มาแล้ว อ้า
อ๋อ
มันหายไปไหนไปแล้ว
อยู่ข้างใน3ตัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเอ้ย
เอ้า ไอหัวฟ้ามันอยู่ชั้นสองไอ้นั่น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  นั่น แล้วก็หลังกล่อง เออใช่ด้วย
Double kill.
พี่บอยไม่ตายพี่บอยไม่ตาย
เออ
Double kill. ละ
เฮ้ยตะไนมาป่ะซียูตะไนดุต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ละบอยตะไนดุ